นิยายเสียงเรื่อง วิวาห์ลวง บทที่ 16 เช้าวันใหม่ อาทิตย์เป็นคนเตรียมอาหารเช้าเหมือนเดิม ทั้งสองกินข้าวเช้าเสร็จแล้ว จากนั้น อาทิตย์พาคณิษฐากลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านของเธอ ต่อด้วยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ทั้งคู่แวะกินข้าวกลางวันก่อนที่จะเข้าบ้าน คุณถา ผมว่าคุณเก็บเสื้อผ้าบางส่วนมาอยู่ที่บ้านผมดีกว่าไหมครับ ไม่เป็นไรมั้งคะ นอนบ้านคุณตื่นเช้าฉันกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านก็ได้ เพราะยังไงวันมะรืนฉันก็จะไปทำงานแล้ว น่าคุณอย่าดื้อเลย เผื่อช่วงที่คุณเดินกลับบ้านแล้วนายนาวินนั่นโผล่มาล่ะ ไม่กลัวหรือไง หรือบางทีเขาอาจแอบเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในบ้านตรงไหนก็ได้ เขาเฝ้ามองเราตลอดเวลาคุณก็รู้ สุดท้ายก็ต้องเชื่อ เพราะเขาอ้างต่างๆนานา อาทิตย์พาคณิษฐากลับไปเก็บเสื้อผ้า หญิงสาวเตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสำหรับไปดูงานในวันมะรืนด้วย เท่ากับว่าเธอนอนที่บ้านของเขาแค่คืนนี้คืนเดียว ต่อจากนี้คงไม่มีปัญหาอะไร เรื่องนาวินก็แจ้งตำรวจแล้ว หลายวันที่ผ่านมาที่เธอกับเขาได้อยู่ใกล้ชิดกัน มีหลายอย่างที่เขาทำให้เธออบอุ่นและสบายใจ ลองมาคิดทบทวนดูแล้วว่าเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร หรือจะลองเปิดใจศึกษาเขาดู แต่แม่เขาล่ะ ถึงแม่เขาจะไม่รู้ว่าน้องทามไม่ใช่ลูกของเธอแล้วไงล่ะ พอรู้ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วจะยังรังเกียจเธออยู่ไหม เป็นอะไรที่ยาก ถ้าหากว่าเธอเปิดใจให้เขา แล้วถ้าเธอรักเขาจริงๆล่ะ ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ต้องมาแน่นอน ที่สำคัญเธอจะทนได้ไหม จะรักเขามากพอที่จะปล่อยวางกับแม่เขาได้ไหม คณิษฐาเริ่มที่จะถามใจตัวเองแบบจริงจัง คุณถา พรุ่งนี้ให้ผมไปส่งคุณนะครับ ผมว่าง จะไปยังไงคะ งานนี้เราไปรถยนต์จะลำบากนะคะ ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนไปเครื่องบิน ไปได้ ผมอาสาขับรถให้คุณเอง รับรองว่าผมไม่พักห้องเดียวกับคุณหรอก แต่ผมจะพักที่เดียวกับคุณ จะได้ดูแลคุณไง แต่ฉันอยากไปทำงานแบบทำงานจริงๆค่ะ ไม่อยากกังวลห่วงหน้าห่วงหลัง คุณจะกังวลเรื่องอะไรกัน ดีซะอีกผมไป รับรองว่าจะไม่มีพวกผู้ชายเจ้าชู้เข้ามาวุ่นวายกับคุณแน่ๆ ผมรู้นะว่ามีหลายคนหมายปองคุณอยู่ คุณก็พูดไปเรื่อย ไม่มีกำหนดนะคะว่าจะกลับเมื่อไหร่ เพราะงานนี้เป็นงานของฉันกับเตือน ก็เพราะไม่มีกำหนดไง ผมถึงต้องไปคอยดูแลคุณ คุณจะมาตามฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันมันน่าเกลียด ผมพร้อมที่จะเป็นอะไรกับคุณ มีแต่คุณนั่นแหละ เมื่อไหร่จะพร้อมสักที เมื่อไหร่จะเปิดใจ ถามแม่คุณหรือยังคะ ก่อนที่จะมาตื้อให้ฉันเปิดใจ ว่ายังไงนะครับ แสดงว่าถ้าแม่ผมไม่มีปัญหาคุณก็จะรับไมตรีจากผมใช่ไหม ฉันไม่อยากมีปัญหา เพราะก่อนหน้าที่ฉันจะเจอคุณ ฉันก็เจอปัญหามามากมายหลายอย่าง ถ้าเรื่องที่ฉันจะเปิดใจคบหาใครสักคน ฉันก็อยากให้มันเป็นเรื่องที่ดีตลอดไป ฉันจะรักใครฉันก็จะรักคนเดียว เลยไม่อยากมีปัญหากับครอบครัวของคนที่ฉันจะรัก ผมคิดว่ามันแก้ไขได้ แม่ผมไม่ใช่คนใจร้าย ท่านทำไปเพราะรักและหวังดีกับผม ฉันไม่ได้บังคับให้คุณไปบังคับแม่คุณว่าต้องยอมรับฉัน แต่แค่ฉันไม่อยากมีปัญหา ไอ้จะให้ฉันยอมแม่คุณอย่าหวังนะคะ แต่อนาคตถึงฉันจะรักคุณมากขนาดไหน ฉันก็ไม่ยอมแม่คุณมาโขกสับฉันหรอกนะ อาทิตย์หัวเราะเสียงดัง รู้แล้วว่าคณิษฐาเริ่มไว้ใจเขา มีเสียแรงที่ทำคะแนนมาตลอด รู้อยู่แล้วว่าหญิงสาวเป็นคนมีเหตุผล หัวเราะอะไรของคุณคะ เสียงดังน่าเกลียด เปล่าครับ ผมชอบที่คุณพูด ผมไม่ให้แม่ผมมารังแกคุณหรอกนาจำคำพูดของคุณไว้ให้ดีๆนะคะ นู่น ฉันจำรถได้แม่คุณมาแล้ว คณิษฐาลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่กำลังจะออกนอกรั้วบ้าน ส่วนอาทิตย์ลากกระเป๋าใบเล็กอีกใบออกไปยืนรอที่หน้าบ้านแล้ว หญิงสาวจำรถของคุณอุมาได้ คันเดิม คนขับรถคนเดิม ลุ้นว่า คุณอุมาจะมาทำไม และมากับใครแค่นั้นเอง คุณอุมาก้าวขาลงมาจากรถตู้คันใหญ่ ปลายตามองไปที่คณิษฐา หญิงสาวยกมือไหว้แล้วนิ่ง ไหว้แบบไม่ต้องรับไหว้ก็ได้ สวัสดีครับแม่ ลมอะไรหอบมาถึงที่นี่ครับ ไม่เห็นบอกกันล่วงหน้าเลย ถ้าบอกแม่ก็ไม่เห็นอะไรแบบนี้นะสิ บังเอิญแม่มาธุระแถวนี้ เลยคิดว่าจะแวะมาหาลูกสักหน่อย เราเคยคุยกันแล้วใช่ไหม เรื่องผู้หญิงคนนี้ แม่ครับ ผมไม่เห็นว่าคุณถาเขาจะเสียหายตรงไหน การที่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มันไม่ได้น่าเกลียดหรือเสียหายอะไรเลยนะครับ แม่ไม่สนใจ แต่ถ้าลูกเลือกที่จะเกี่ยวดองกับผู้หญิงคนนี้ เราก็ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกัน แม่ครับ ผมว่าเราต้องคุยกัน แต่วันนี้ผมไม่ว่าง คณิษฐาหน้าร้อนเผากับสายตาของคุณอุมาที่มองมาที่เธอ ไม่เคยเห็นสายตาของใครที่ดูแคลนและรังเกียจขนาดนี้เลย คุณอาทิตย์ ฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ขอตัวนะคะคุณอุมา หญิงสาวลากกระเป๋าเสื้อผ้าเดินข้ามถนนตรงไปที่บ้านของชายหนุ่ม ปล่อยให้สองแม่ลูกยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านของเธอนั่นเอง อาทิตย์ยิ้มออกมาได้ จะดีใจหรือตกใจก่อนดี หมายความว่ายังไง เขารู้ว่าคณิษฐาไม่พอใจแม่เขา แต่แทนที่หญิงสาวจะกลับบ้านตัวเอง กลับเดินตรงไปที่บ้านของเขาซะงั้น คุณอุมายิ่งหน้าง้ำหน้างอหนักกว่าเดิม เมื่อเห็นสายตาของลูกชายที่มองตามผู้หญิงคนนั้นไป ความรู้สึกทุกอย่างมันบอกหมดแล้วทางสายตา นี่อาทิตย์หมายความว่ายังไง ผู้หญิงคนนั้นถึงได้ลากกระเป๋าเข้าบ้านของลูก นี่อย่าบอกนะว่าอยู่ด้วยกันแล้ว ก็อย่างที่แม่เห็นนั่นแหละครับ ผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เรื่องหัวใจมันห้ามกันไม่ได้หรอกนะครับแม่ อาทิตย์ ที่แม่เตือนแม่บอกลูกไม่สนใจเลยใช่ไหม แล้วรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นประวัติความเป็นมาโชกโชนขนาดไหน ครอบครัวเขาเป็นยังไง แม่ครับ แม่ควรให้โอกาสเขานะครับ แม่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันทำไมไม่ลองเปิดใจบ้างครับ อาทิตย์ นี่ถึงขนาดปกป้องเขาแล้วเหรอ เรื่องที่แม่มาหาเขาที่บ้าน คุณถาเขาไม่เคยเล่าให้ผมฟัง เลยนะครับแม่ เป็นป้าพรต่างหากที่เล่าให้ฟัง และเขาไม่เคยฟ้องผมเลยว่าแม่พูดต่อว่าอะไรเขาบ้าง แม่ไม่สนใจหรอกนะ ลูกจะมีใครก็ได้ แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้แม่ขอได้ไหมอาทิตย์ แม่ไม่เห็นด้วยเลย ถ้าแค่เรื่องที่เขาเคยแต่งงานมีครอบครัวมีลูกและกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำให้แม่ไม่ชอบเขา ผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผลเลย ผมเลือกแล้วครับแม่ ผมรักเขา ถ้าแม่จะมาแค่เรื่องนี้ และถ้าแม่ไม่เข้าบ้านไปดื่มน้ำงั้นผมขอตัวนะครับ ถ้าแม่รักผมอย่างที่แม่พูดจริง แม่ต้องเชื่อใจลูกของแม่ ผมมั่นใจว่าตั้งแต่ผมโตมาผมไม่เคยทำให้พ่อกับแม่เสียใจ เรื่องของหัวใจและการเลือกคู่ครองผมขอเถอะครับ ขอเลือกเอง ขอตัวนะครับ อาทิตย์เดินผ่านหน้าคุณอุมาตรงเข้าไปในบ้านไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงประตูรถปิดเสียงดัง รถตู้คันใหญ่เคลื่อนตัวออกไป พอดีกับเสียงโทรศัพท์เขาดังขึ้น ครับพ่อแม่เพิ่งกลับไปครับมาพูดเรื่องเดิมๆวันหลังนัดผู้หญิงของลูกมากินข้าวกับพ่อหน่อยสิ ชักอยากเห็นหน้าแล้วว่าที่ลูกสะใภ้หน้าตาจะเป็นยังไง โธ่พ่อครับ ผมก็เข้าใจว่าพ่อจะโทรมาต่อว่าผมซะอีก ใจหายหมดเลย พ่อไม่ทำเรื่องไร้สาระเหมือนแม่เขาหรอกนะ คุยกับเขาดูว่าว่างเมื่อไหร่บอกเขาว่าพ่ออยากเจอ ครับพ่อ ไม่ต้องคิดมากเรื่องแม่เขาก็ห่วงและห่วงเป็นธรรมดาแต่สุดท้ายก็คือความหวังดีแต่แค่แม่เขาแสดงออกในแบบของเขา พ่อจริงๆผมไม่ได้โกรธแม่เลยนะครับอยากให้แม่ให้โอกาสเขาบ้าง แล้วเขาตอบตกลงเป็นแฟนเรา แล้วหรือยัง ยังครับพ่อ ผมคิดว่าเขาน่าจะใจอ่อนลงบ้างแล้วพ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงคุณถาจะอายุน้อยกว่าผมหลายปีแต่เขาเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนมีเหตุผล อาทิตย์ใช้เวลาคุยโทรศัพท์เกือบ30 นาทีดีใจที่พ่อเข้าใจ เชื่อว่าถ้าพ่อเขาได้พูดคุยกับคณิษฐาต้องเห็นด้วยกับเขาแน่นอน แค่พ่อกับน้อง คิดไม่เหมือนแม่เขาก็คิดว่าพอแล้ว ยังไงคะคุณเดินยิ้มมาเลย คุณแม่คุณเห็นด้วยแล้วเหรอคะกับการที่คุณจะคบหากับฉัน นี่คุณยอมที่จะคบกับผมแล้วใช่ไหมคุณถาอย่าพูดให้ผมดีใจนะ ถ้าคุณจริงจังถึงขนาดขัดใจแม่เพราะฉัน ฉันเลยคิดว่าก็ไม่เสียหายอะไรที่จะยอมเปิดใจศึกษาคุณ คุณถาขอบคุณนะครับขอบคุณมากที่เชื่อและไว้ใจผม แต่คุณวางใจได้เลยนะคะฉันไม่สู้กับแม่คุณหรอก เพราะอะไรครับ เพราะมีคุณสู้ให้แล้วฉันจะอยู่ของฉันนิ่งๆคุณถาผมรู้ว่าคุณเป็นคนมีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่ คุณคือคนที่ผมเลือกแล้วถ้าไม่ใช่คุณผมก็จะไม่แต่งงาน แต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วคุณจะทำกับข้าวหรือสั่งจากข้างนอกดีคะ อาทิตย์หัวเราะเสียงดังอีกครั้งเขาชอบแบบนี้ บางทีเหมือนจะเครียดแต่ไม่เครียด แม่เข้ามาคณิษฐารู้ว่าแม่เขาไม่ชอบหญิงสาวยกมือไหว้ตามมารยาท แต่ไม่ได้สนใจว่าแม่เขาจะรับไหว้ไหม กลับเดินเข้าบ้านเขาเฉย และสิ่งนี้เหมือนหญิงสาวบอกเขาเป็นในๆว่าถ้าเธอจะรักเธอก็จะรักไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้น ดีเขาชอบ สั่งมาดีกว่าเราจะได้มีเวลาคุยกันคุณช่วยเตรียมกระเป๋าเดินทางให้หน่อยได้ไหม เตรียมไปไหนคะ เอ้าก็ผมบอกก่อนหน้านี้แล้วไงว่าจะไปกับคุณ ยิ่งตอนนี้คุณตกลงที่จะคบกับผมแล้วดังนั้นผมต้องติดตามไปดูแลแฟน โอ้ยคุณยังไม่เรียกว่าเป็นแฟนหรอกค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ผมจริงจังนะคุณ ขอผมถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมจะโพสต์ใน IG ไม่เอานะคะคุณเราต่างคนก็ยังต้องศึกษากันและกัน อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนเลยค่ะฉันไม่ชิน แล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวไปโพสต์ให้คนอื่นรู้ คุณไม่ชินแต่ผมรอมานานแล้วนะคุณถา คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะทำใจร้อนเป็นเด็กไปได้ ฉันเหนื่อยจะพูดกับคุณแล้วขอเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะจัดเสื้อผ้าให้ ตกลงพรุ่งนี้ใช้รถคุณใช่ไหมคะ ฉันจะได้บอกเตือนใจว่าให้รอเดี๋ยวเราจะไปรับ คณิษฐาปิดประตูห้องปล่อยให้เจ้าของบ้านยืนยิ้มไม่หุบอยู่คนเดียว หญิงสาวยืนพิงประตูยิ้มอย่างโล่งอกกับการตัดสินใจของตัวเอง หวังว่าต่อไปถ้าหากว่าเธอและเขาพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกัน ชีวิตครอบครัวของเธอคงไม่มีเรื่องให้ต้องปวดใจหรอกนะ คณิษฐาตกใจตื่น ตี 5อาทิตย์โทรปลุก บอกว่าให้รีบออกเดินทางเขาจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน เมื่อคืนหญิงสาวนอนไม่ค่อยหลับ พอคิดว่าเปิดใจอะไรๆก็ดูไม่ค่อยปกติ ที่ไม่ปกติก็คือตัวเธอเองนี่แหละ ส่วนเขา ปกติทุกอย่าง ทำไมรีบจังเลยคะนี่ยังเช้าอยู่เลย ผมอยากพาคุณไปกินข้าวเดินทางแต่เช้าจะได้ไม่ร้อนมาก ถามจริงๆเถอะค่ะมีเรื่องอะไรกันแน่ ก็ได้ครับ จริงๆผมอยากคุยกับคุณระหว่างทางก่อนไปรับคุณเตือน เมื่อคืนจะคุยแล้วแต่เกรงใจกลัวว่าคุณจะเครียด เรื่องอะไรเหรอคะ พ่อผมอยากเจอคุณอยากเลี้ยงข้าวมีผมอิงออนแล้วก็คุณ เมื่อไหร่คะ คุณว่างเมื่อไหร่ครับ ขอหลังงานเสร็จก่อนดีกว่าค่ะ ฉันกับเตือนทุ่มเทกับงานนี้มาก ขอบคุณมากนะครับคุณถา ไม่คิดว่าคุณจะตอบรับเพราะเมื่อวานแม่ผมเพิ่งจะก่อเรื่อง พ่อคุณท่านคงอยากรู้จักฉันมั้งคะ ท่านคงร้อนใจ ฉันเลยคิดว่ารับนับท่านดีกว่าอย่าไปตำหนิแม่คุณเลยนะคะ ท่านทำเพราะหวังดีกับคุณ ถามจริงๆคุณไม่โกรธแม่ผมเลยเหรอครับ ไม่หรอกค่ะถ้าเป็นฉันก็คงคิดแบบแม่คุณ แต่ฉันจะให้อิสระลูกให้เขาเลือกเอง นี่ผมแปลกใจมากเลยนะ เป็นไปได้ยังไงแม่ผมร้ายกับคุณจะตาย ฉันไม่โกรธหรอกค่ะแต่แค่แปลกใจว่าทำไมท่านก็เป็นคนสมัยใหม่ทำไมถึงไม่เปิดใจให้กว้าง ไม่ใช่แค่คุณที่สงสัยพ่อผมอิงออนก็สงสัยเหมือนกัน ทำไมแม่ไม่ยอมรับความคิดเห็นของใครเลยนอกจากตัวเองอ๋อ แต่มีอย่างหนึ่งที่ท่านรับ อะไรเหรอคะ ลูกสะใภ้ทิพย์ของแม่ผมไงเขาพูดอะไรแม่ผมก็เชื่อไปหมด ทั้งสองคนหัวเราะออกมาพร้อมกันความเป็นตัวเองของคณิษฐาทำให้อาทิตย์เบาและวางใจว่า นับแต่นี้ต่อไปคนที่เขาจะคุยด้วยทุกเรื่องก็คือผู้หญิงคนนี้ อยู่ใกล้แล้วไม่เครียด เครียดอย่างเดียวคือพวกหนุ่มๆที่คอยจ้องจะเข้ามาจีบนี่แหละ หลายวันมานี่เขาไปรับไปส่งก็ไม่วายมีชายอื่นมาเที่ยวขายขนมจีบ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคณิษฐาพัฒนาไปได้ดีมาก เตือนใจก็สนับสนุนเพื่อนเต็มที่ ทั้งสามคนพักอาศัยอยู่โรงแรมเดียวกันอาทิตย์กับคณิษฐาใช้เวลาศึกษานิสัยใจคอกัน โดยรวมแล้วดีมาก คุณถาพรุ่งนี้ผมต้องกลับกรุงเทพก่อนอีก2 วันผมจะกลับมาที่นี่เป็นห่วงคุณจังเลย ห่วงเรื่องอะไรคะคุณไม่อยู่ก็มีคนรถขับรถมารับส่งฉันไม่หนีเที่ยวหรอกค่ะ มีแต่คนสนใจคุณมีแต่ผู้ชายดูดีท่าทางรวยๆทั้งนั้น คุณไม่เชื่อใจฉันเหรอคะ ครับเชื่อแล้วคุณพูดขนาดนี้ไม่เชื่อได้ไง คนพูดยิ้มแก้มแทบฉีก คำพูดของคณิษฐาแค่นี้สื่ออะไรได้หลายอย่าง เชื่อก็ดีแล้วค่ะ ถ้าเราเชื่อใจกันอะไรๆก็จะดีไปหมดทุกอย่าง สาเหตุที่เขาต้องรีบกลับเพราะเลขาของเขารายงานว่าที่บริษัทมีปัญหา อยากให้เขากลับไปดู เหมือนว่าจะมีคนเข้ามาก่อความวุ่นวาย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ลูกสะใภ้ทิพย์ของแม่เขานั่นเอง และแม่เขาต้องรู้เรื่องนี้ สมัยก่อนสาวๆหลายคนที่เขาพาเข้าออกบริษัทในฐานะผู้หญิงของเขาสามารถเข้าออก บริษัทของเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่นิสัยแบบนั้นเขาเลิกไปนานแล้วตั้งแต่เจอกับคณิษฐา เขารู้ว่าแม่ต้องการอะไร ตามตัวเขาไม่ได้ก็เอางานมาอ้าง เกือบ2 สัปดาห์ที่เขาไม่ได้เข้าไปดูงาน ยอมรับว่าห่วงคนทางนี้มาก แต่คำพูดหลายคำของหญิงสาวทำให้เขาวางใจ คณิษฐาเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนมีเหตุผล ใช่ ต้องเชื่อใจกันและกัน ตลอดเวลาที่อาทิตย์เดินทางกลับกรุงเทพเขาโทรคุยกับหญิงสาวตลอดเวลา เหมือนเขาไม่ได้ไปไหน จนเธอต้องบอกให้เขาตั้งใจทำงาน ย้ำว่าต้องเชื่อใจกันและกัน เขาถึงยอมโทรหาแค่เช้าเที่ยงเย็น และก่อนนอน ตั้งแต่วันแรกที่เขากลับมาทำงาน ปรางทิพย์มาหาเขาที่บริษัทแทบทุกวัน หลบทันบ้างไม่ทันบ้าง คุณอาทิตย์ครับ คุณปรางทิพย์มาแล้ว บอกว่ามีเรื่องด่วนต้องพบให้ได้ครับ ทำไมไม่บอกผมก่อน บอกยังไงล่ะครับ คุณเขาไม่ได้เอารถมา เขามาแท็กซี่ ปรางทิพย์รู้ทันเขาทุกวันหล่อนขับรถมาเอง พอเห็นรถเลี้ยวเข้าบริษัท รปภ.ก็จะรายงาน เขาก็จะเลี่ยงออกด้านหลังบริษัท แต่วันนี้คงจะยาก เห็นทีคงต้องคุยกันให้รู้เรื่อง แต่เขาจำได้ว่าเขาเคยพูดกับหล่อนหลายครั้งแล้วนี่นา ก็แม่เขาให้ท้าย หล่อนจะไปกลัวอะไรล่ะ อาทิตย์ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย เอายังไงดีครับเจ้านาย บอกให้เขารอที่ห้องรับแขก เดี๋ยวผมออกไปพบเขาเอง ขอเคลียร์งานสักครู่ เลขาที่รู้ใจเขาที่สุดออกไปแล้ว อาทิตย์ต่อสายหาคณิษฐาทันที เขาอยากให้หญิงสาวรู้ทุกเรื่องของเขา เดี๋ยวมารู้ทีหลังแล้วงอนจะง้อยาก แต่ความจริงเขาเล่าทุกอย่างให้หญิงสาวฟังตลอดไม่เคยปิดบัง ใจเขาร้อนงานก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จ คิดถึงแฟนก็คิดถึง งานก็เยอะจนแทบขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย เขาไม่ได้กลับไปนอนบ้าน แต่เลือกที่จะไปนอนที่บ้านของอิงออน เพราะเมื่อ2 วันแรกที่เขากลับมาทำงาน ปรางทิพย์ตามเขาไปถึงบ้าน ซึ่งเขาคิดว่ามันอันตรายเกินไป นอกจากคณิษฐาเขาก็ไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนไปบ้านเขา คิดถึงจังเลย คุณทำอะไรอยู่ครับ กำลังกินข้าวกับเตือนค่ะ คุณล่ะคะ แล้วยังไงคะ คุณหนีเธอไม่ทันเหรอ ครับ ผมไม่อยากให้คุณรู้ทีหลัง เลยเลือกที่จะบอกคุณก่อน คุณจะหนีเขาทำไมคะ มีตั้งหลายวิธีที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขา ผมพยายามอยู่นะครับคุณถา ฉันเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้เคลียร์งานเสร็จเร็วๆ ทางนี้ก็ยุ่งมากค่ะ คณิษฐาวางสายไปแล้ว อาทิตย์ทำหน้าเบื่อ ที่ห้องรับรองปรางทิพย์นั่งหลังตรงคอตั้งรอเขาอยู่แล้ว ระหว่างที่เขาคุยกับปรางทิพย์ อาทิตย์ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้แม่ของเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน คุณอุมาเจอกับคณิษฐาโดยบังเอิญที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หญิงสาวกำลังนั่งดื่มกาแฟเงียบๆ ที่เธอออกมาหากาแฟดื่มคนเดียวได้เพราะลูกและสามีของเตือนใจมาเยี่ยม เธออยากให้เพื่อนได้อยู่กับครอบครัว เลยเลี่ยงที่จะออกมาหาอะไรกินคนเดียว สวัสดีค่ะ ฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่เราพบกัน คณิษฐาเดาได้เลยว่าที่อาทิตย์กลับกรุงเทพเพราะอะไร อยู่ๆเธอก็เจอแม่ของเขาที่นี่ แน่นอนอย่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ฉันไม่ติดเรื่องอายุหรอกนะ แต่ผู้หญิงที่มีลูกติดน่ะมันดูไม่สะอาด ลูกฉันควรที่จะได้คนที่เริ่มต้นใหม่ได้จริงๆ ไม่ใช่คนที่แบกอดีตมา คณิษฐานิ่งไป หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ก่อนตาเริ่มแดง จริงค่ะ น้องทำไม่ใช่อนาคตของฉัน แต่แกเป็นชีวิตของฉัน ตั้งแต่ฉันเลี้ยงแกมา คุณอุมาตกใจเล็กน้อยที่คณิษฐาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเกรงกลัวอะไรเลย แถมพูดตรงมาก ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่เจอผู้หญิงคนนี้ คณิษฐาพูดต่อในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากพูด แต่วันนี้คุณอุมาไม่ไว้หน้าเธอเลย ฉันไม่ต้องการให้คุณยอมรับ แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าฉันรักลูกของฉันยังไง คุณลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลี้ยงลูกของลูกสาวตัวเองแทน เด็กคนนั้นจะเป็นภาระไหม หรือจะกลายเป็นหัวใจของคุณ คุณอุมาอึ้งไป กลับกลายเป็นพูดอะไรไม่ออก และที่ตกใจที่สุดนั่นก็คือ อาทิตย์ที่มารู้มาจากทางไหน อยู่ๆเขาก็โผล่มาด้านหลัง แม่ครับ ถ้าแม่คิดว่าอดีตของคณิษฐาเป็นปัญหา แม่อาจจะยังไม่รู้จักลูกชายของแม่ดีพอ เพราะทั้งชีวิตของผมที่ผ่านผู้หญิงมา ผมไม่เคยมั่นใจใครเท่าคณิษฐาเลย อาทิตย์ นี่ลูกว่าแม่รังแกผู้หญิงของลูกเหรอ ก็หรือไม่จริงครับแม่ แม่อ้างว่ารักผมรักน้อง แต่สิ่งที่แม่ทำมันไม่ใช่ความรักหรอกนะครับ มันคือความเห็นแก่ตัว แม่รักแต่หน้าตาของตัวเอง กลัวคนเขาจะนินทา จะว่า นี่อาทิตย์ อย่ามาว่าแม่แบบนี้นะ ก็หรือไม่จริงครับแม่ แม่รักแต่หน้าตาของตัวเอง แม่รู้ไหมครับว่าทำไมน้องไม่ยอมแต่งงานสักที ทำไมแม่จะไม่รู้ ก็เพราะน้องแกเชื่อฟังแม่ไง ชีวิตของน้องแกถึงได้มีความสุข แม่แน่ใจได้ยังไงครับว่าน้องมีความสุข ความจริงน้องอาจอยากมีครอบครัวก็ได้นะครับ นี่อย่าบอกนะว่ายายอิงแอบมีแฟน ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะอาทิตย์ คณิษฐาที่เวลานี้เริ่มที่จะรำคาญ สู้เธอกลับโรงแรมไปพักดีกว่า ไม่คิดว่าการออกมากินกาแฟคนเดียวจะทำให้ปวดหัวได้ขนาดนี้ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เชิญคุณสองคนคุยกันให้เรียบร้อย เป็นกำลังใจนะคะคุณอาทิตย์ คณิษฐาเริ่มรู้สึกเบื่อกับเรื่องพวกนี้ ถ้าการที่เธอจะมีใครสักคนแล้วมีปัญหาตามมา ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ แบบนี้เธอขออยู่ของเธอคนเดียวเหมือนเดิมดีกว่า ผมขอพูดอีกครั้งนะครับแม่ ผมรักคุณถาคนเดียว ถ้าจะแตกหักกันเพราะผมเลือกผู้หญิงมือสอง ผมก็ยอมครับ และผมจะไม่ขอรับมรดกอะไรทั้งนั้น ผมจะไปแต่ตัว แค่นี้นะครับแม่ ไปครับคุณถา หลังจากเหตุการณ์ที่คุณอุมาโผล่ไปหาคณิษฐายังสถานที่ทำงานของเธอแล้ว ทั้งบ้านไม่มีใครพูดคุยกัน อาทิตย์ไม่กลับบ้าน เขาโทรหาพ่อกับอิงออน แต่ไม่เคยโทรหาแม่ แต่วันนี้เขากลับ เพราะเห็นแก่พ่อ ถึงแม้จะน้อยใจแม่ เป็นยังไงคุณ ลูกก็มาแล้ว แสดงว่าเขาไม่ได้โกรธคุณหรอก อย่าคิดมากนะพ่อเขาวางหนังสือที่อ่านค้างไว้บนโต๊ะ เข้าไปนั่งใกล้ๆ คุณอุมา คุณพูดแรงกับหนูคณิษฐานะ แรงมาก คุณอุมาเงียบไม่ตอบไม่พูดอะไรเลย คุณจำได้ไหมว่าแม่คุณรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของน้องชายคุณ เด็กที่ขาดพ่อกับแม่ตั้งแต่อายุ5 ขวบ พ่อแม่เสียชีวิตเขาต้องอยู่กับป้าและแม่คุณรักเด็กคนนี้เหมือนลูก แต่มันไม่เหมือนกันนะคะ คุณลองใช้ใจมองนะ คุณไม่สงสารลูกเราเลยหรือไง อาทิตย์รักคณิษฐามากนะคุณ นี่คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันไปหาเด็กนั่นมา เอานาผมรู้ทุกอย่างที่คุณทำนั่นแหละ นี่ผมขอเตือนนะว่าถ้าคุณรักลูก คุณควรเชื่อใจเขา คุณจะให้ฉันยอมรับผู้หญิงประเภทนั้นเหรอคะ ผู้หญิงประเภทไหนกัน ผมก็ไม่เห็นว่าหนูคณิษฐาเขาจะเสียหายอะไรเลย นี่ผมเริ่มคิดแล้วนะ ว่าคุณรักและหวังดีกับลูกจริงหรือเปล่า หรือห่วงแต่หน้าตาของตัวเองกันแน่ คุณว่าฉันมองคนผิดเหรอคะ อะไรทำให้คุณกับลูกคิดแบบนั้น ฉันไม่ยอมหรอกนะคะ ถ้าลูกจะดื้อ ฉันก็จะไม่นับว่าเขาเป็นลูกอีกต่อไป ผมว่าคุณเริ่มเยอะแล้วนะคุณอุมา คุณอายุเท่าไหร่แล้ว อยากเห็นลูกมีความสุขไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ปล่อยเขาบ้าง ผมละเหนื่อยใจกับคุณจริงๆเลย อาทิตย์น่ะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคุณ เขาโตแล้ว ปล่อยเขา ห้ามไปยุ่งกับเขาอีกเด็ดขาด ผมเตือนคุณแล้วนะ